สวัสดีครับ อยู่กับผมใน framekub Mcgaming วันนี้เราจะมาเล่นเกม อ่า maddex นะครับ maddex หรืออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ถูก <laughs> เราจะมาเริ่มเวลหนึ่งกันเลย skip ไปเหอะขี้เกียจดู ก็คือเนื้อเรื่องคือมันคือแฟนเราหรือใครก็ไม่รู้นะครับ ถูกจับตัวไปแค่นั้นแหละ ถึงต้องไปช่วยเป็นผมปล่อยมันไป ช่วยแหละดีสุดละเย้ยอ๋ออันนี้กระโดดได้โอเค อ๋อไอ้เหลืองๆนั้นทำให้กระโดดสูงสินะ กระโดดไปตรงนู้นนะ โอ้โอ้โอ้โห มีรูลอกด้วย นี้คือกดค้างอ่ะ อ๋อเข้าใจละ อืมโอเค เฮ้ย โหเรามาช่วย เอ้เน็กเลย อะไรมันคืออะไรไม่อืม อึ๊บชึบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ เดี๋ยว โอ้ อึ๊บชึบโอเค ด่านนี้ต้องการกุญแจสองอันเลยเหรอ ก็ดูข้างบนตรงนู้นเห็นตรงนี้ตรงนี้ อะไรเนี่ยอันนี้มีซูมขยายโอเค ซูมเออโอ้โห อ๋อ แหมเกมนี้ก็ ถือว่าเป็นเกมหัวร้อนเกมหนึ่งเลยนะครับ ผมไม่กลายเป็นหัวร้อนเกมมิ่งแล้วเนี่ย <laughs> เล่นไปเล่นมา <laughs> มามาตามตาม อะไรเนี่ยโอ้ เมื่อกี้อะไรเอ่ยโอ้ What ถ้าคลิปถูกตัดเองก็ขออภัยด้วย เกมนี้ก็ได้มาจากน้องคนนึงนะครับที่เรียนพิเศษอยู่ที่เดียวกับผม โอ้ รอด โอเคปะ อึ๊บ รู้สึกว่าต้องการกุญแจอีกอันโอ้ยอะไร <laughs> โอ้โห ตรงนี้ทางขึ้นไปเลย โอ้ โอ้ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องติดใช่ไหมติดขึ้นไป อึ๊บอ๋ออย่างนี้อย่างนี้โอเค มีงี้ อึ๊บโอ้ ผ่าน ด่านสี่เราจะเล่นแค่ด้านห้าด่านก่อนนะครับแล้วอันนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่เลยอ๊ะ อะไรวะเนี่ย โอเครอด เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหมอึ๊บจึ๊บ อึ๊บโอ้ เฮ้ย โอ้โห continue โอเค continue ไปเลย เกลียดแล้ว อุ๊ยอันนี้ต้องใช้ความเร็ว งั้นเลเซอร์มันคิวเราแน่ ปึ๊บชิบ โอ๊บ นี่ เริ่มใหม่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บชิบ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ ปึ๊บเออ โอ้ย continue ไปเลย เพชร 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 หมดแล้ว มั้ง อู้ วู ไต่ขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้โห ขอดูเวลาก่อนกี่นาทีแล้วตอนนี้ สี่นาทีแล้วนะครับ แล้วมันก็ค้างนะครับ ปึ๊บจึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไหน หัวร้อนแล้วเนี่ย อะไรวะ ไม่ผ่านได้ไง ปึ๊บชึบ ว้าย อีกตาหนึ่งแล้วจบคลิปแล้วเนี่ย ไปพักผ่อนเนี่ย นี้ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ปึ๊บ เฮ้ย โอ้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกด